โยสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมคิตตี้บอยนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมThe Henry Stickmin นั่นเอง ก็ผมเพิ่งซื้อสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมหลักเคยเล่นเมื่อช่วงเด็กเลย นะครับ เคยเล่นช่วงเด็กมากๆ ประมาณน่าจะช่วงประถมเลยนะครับ เล่นในโทรศัพท์ในเว็บก็มีนะครับ แต่เกมนี้เขาได้ออกมาเป็นแบบว่าเป็น คอลเลคชันนะครับ นานละจริงๆนานละแต่เพิ่ง ซื้อมาเล่นนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็น Poltergeist นะก็คือจุดเริ่มต้นนะก็คือ Break the Bank นะครับ ก็คือจอตัว Stickman เนี่ยมันจะไปปล้นธนาคารนะ โอเคไปเราไปเริ่มกัน ผมก็ลืมอะไรไปหมดแล้ว ไม่ได้เล่นนานมาก ว่ามันอะไรยังไงอุ้ยมาแล้ว ตัวเฮนรี่นึก จะปล้นธนาคารจะใช้อะไร ใช้เหรอ เอาระเบิด ถ้าระเบิดยังไงพวกอื่นมันก็ได้ยินหมดละ ขุดดินเลเซอร์ขุดดินแล้วกันนะ เจอแล้ว แก๊สอ่ะ <laughs> คือมันขุดเรือแจ๊สแล้วก็แบบว่า จริงๆมันไม่ควร ขุดไปข้างล่างขุดลงลึกไปอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เลเซอร์เลเซอร์ดิ อ๋อไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ปลอมตัว ใช้ลูกบอลวังนะครับ เอา teleport ก็ได้เอา ไปฮาวาเข้าแว็กเลย เอา ชิบหาย โอ้ย มันอยู่ช่วงในการพัฒนาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ฉันชัวร์ว่ามันจะทำให้มันพัฒนาได้ดีกว่าเดิมบริษัทได้ ปลอมตัวปลอมตัว ปลอมตัวดีกว่า
Eh?
เฮ้ย
How did we lose one?
นี่เรา
I think we throw it away,
ทำรูปแบบหนึ่งเหรอ
just to be safe.
เอาไปกลับไปดีกว่า
You ever wonder why there's a
นาย คิดว่าทำไม เขาต้องมาสร้าง
bank out here? Well,
ธนาคารในแถวนี้ เนี่ย
I think it's supposed to be like more of a vault, you know? Oh, that makes sense.
อะไรวะ อ่านไม่ทัน แปลไม่ทัน อาจจะแปลไม่ค่อยทันนะ เพราะว่าไม่ได้ เก่งอังกฤษนะครับ ก็พอเข้าใจบางอย่างอยู่ อันนี้คือเข้ามาแล้วอ่ะ หยุดเนาะ สวยละ โดนจับ อ้าว แต่ก็ผ่านนะครับ โอเค the story begin นะครับ ก็เริ่มหมดแล้ว ตอนนี้ไป next escape the prison ออกจากคุกนะฮะ <laughs> ฉากตำนาน
Oh, you.
เฮ้ย นี่ นาย
You're free to go.
แต่เวลาไปแล้ว
Not really.
ไม่ใช่ตอนนี้หรอก นะ
You've got a package.
ถ้าพูดเล่นน่ะ นี่มีของนายมา
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful,
ฉันว่าเช็ค
haven't we, Dave? What?
อ๋อใช่ใช่เอา
Yeah. <laughs> Of course I checked it.
คนแน่นอนฉันได้เช็คแล้ว
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job.
แต่มีว่าถ้าไม่เช็คเราก็จะเสียงานนะ
See you around.
<laughs> เจอกัน ไอชิบหาย อุ้ย จะมีไฟก็คือ มันเหมือนเป็นตะไบอะไรอย่างงี้ แล้วก็ NRG drink NRG drink คืออะไรอ่ะ แล้วก็ teleport มันจะพากูว่าไปไหนอีกเนี่ย แล้วก็ขุดเจาะนะครับ โทรโฟน ล็อกเก็ตนะครับ ผมว่านะ เอาตะไบดู จะออกไปทางไหน เป็นทางหน้าต่าง เอาไปทางหน้าต่าง สั้นๆ น่าจะออกได้เลยนะ ถ้าออกทางหน้าต่างเนี่ย เอา <laughs> นายควรจะช่วยควร ดูก่อนที่จะโดดลงไปนะ มันก็จริงเลย มันก็มึนน้อยเฮนรี่ ขุดทาง อ่ะ ประตูเลยอะ จะเจออะไร เฮ้ย คลิก เอาเชี่ย กดไม่ทัน เรียบร้อย รีเฟกของนายนี่แบบว่า ทุเรศอะ เอาไงทุเรศ เอาต้องกดทันนะกดรอไว้เลย เฮ้ย ข้างหลังหลัง เอาโดนช็อต เนี่ย
Hey, he's escaping.
เฮ้ย นี่เขาออกไป หนีไป หนี ใช่อะไรอะ ระเบิด เก้าอี้ เก้าอี้แล้วกันนะ หนีไปทางอื่น ขวาร้ายซ้ายดี เลือกขวากัน ขวาร้าย โอ้โห เย็ดเค สูงที่หายเลย รอบนี้มึงเช็คเนาะ แต่ตอนพังนี่มึงไม่เช็คแบบ พาราชูท ใช้เชือก เจ็ตแพ็ค แล้วก็เครื่อง ที่ดูดซ่วม ที่ดูดซ่วมงั้นเหรือ พาราชูทดีกว่า แต่มันจะไม่เห็นเราหรอวะ อ้าว สวย เอื้อ พอรอดอ่ะ <laughs> ตอนแรกมันเกือบจะรอดแล้ว ยังคิดว่าในกระเป๋านั้นควรจะไม่ทำอะไรให้เกิดอะไรแบบนี้นะ โอ้ยตาย พาราชูทอันนี้ใช้ไม่ได้ jetpack ไอ้ที่ jetpack ผม ไม่เอาอะเชือกเหรอ เอาลองเชือกดู เอื้อ เฮ้ย เฮ้ย เย่ เอาเชี่ย แมงชนอีก โอ้ตาย ที่ดูดซ่วมมา แน่นเลย เออ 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 เอาผ่านแล้วเนี่ย เฮีย โอ เคเราผ่านนะ แต่ว่ามัน ผ่านอย่างนี้มันก็มีฉากครับเดี๋ยวมี3ฉากจบนะครับ แล้วก็มีเฟล ถึง18อย่าง โอเคเราจะเล่นของส่วนอันนี้ไปก่อน กลับไปจุดเริ่มต้นไงอ๋อ นี่แมปมันจะมีแบบว่าไหนที่เรา เลือกนะครับ กลับไปแต่ต้นก่อน มีล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ต โอ้โห ว่าง อุ้ย เอาไอ้ที่แมงก้มพอดี <laughs> ตุ้ม <laughs> เชี่ยวเนี่ย Energy Drink อ่ะ คืออะไร อยากรู้เลยกัน Energy Drink เหรอ อ่ะ นี่เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เอาไอ้เชี่ยเป็นเดินกันชิวเลย What the fuck อ่ะ ไอ้สองตัวนี้เพิ่งดิ้งเนี่ยเอาเพียงเอาจับลงถังเลย <laughs> กินโดนัทชิวเลยอะเดินออกมาอย่างงี้ก็จบเลยเดี๋ยวทั้งนั้นอ่ะ เออ เออโอ๊ย What เกิดอะไรขึ้น Energy Drink ก็คือ Energy Drink ก็คือแบบว่าจะมี เรื่องของมีการเวียนหัวนะครับ หัวใจเต้นแรงแล้วก็ อาจจะเป็นโรคหัวใจวายได้ โอ้ fuck มันก็ โอเค ถ้ารู้ก่อนนะ ถ้าจะเป็นสิ่งที่ดีถ้ารู้ก่อน <laughs> โทรศัพท์ โทรหาทนาย What the fuck ร้องเรียนเรื่องไอ้นี่เดใช่ไหม ไม่ใช่
Witness, please
กรุณาให้พยานหน่อยครับ
Okay.
ให้ว่าความอะไร เงี้ย
I was riding alongside my partner
ผมได้นั่งขับรถอยู่กับเพื่อนนะฮะ แล้วก็ จู่ๆก็เจอ
Spotted a bag on the side of the road.
ถุงเงินอยู่ข้าง ถนนเนี่ย
Got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
แล้วเราก็ ให้ยก ถุงนั้นมาอยู่รวมกันเราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่นั้นขอคัดค้าน
We didn't know there was someone hiding in there. Objection!
ครับ
The defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
งั้น จำเลยนั้นจะเข้าไป เพื่อจะไปปล้นธนาคารถูกไหม
Is that correct?
ครับ
Is it not obvious?
งั้นมันใช่ ไหมล่ะ
Is it really that obvious?
มันใช่งั้นเห รอ
I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
ฉันเชื่อ ว่าเขาไม่ ได้ไปซ่อนอยู่ในถุงนั่นหรอกนะ
Well then,
ง
what are you waiting for?
ั้ นคุณรออะไรอยู่ ล่ะ
Present this evidence already.
ไหนโชว์หลักฐานมาให้เราดูสิ เอาละหลักฐาน ก็คือหลักฐานเนี่ยก็คือจะใช้ในตอนที่บอกว่ามันเป็นถุงใช่ไหมถ้ามันบอกอยู่ในถุงก็คือหลักฐานนะ ก็เนี่ยหลักฐานที่อยู่ในถุง นี่คือกระเป๋าที่ จำเลยได้ใช้นะครับในการเข้าไปในธนาคารนะครับ อันนี้แหละ
Take that!
นี่ครับ
Is
นี่ คือถุง
that the bag the defendant hid in?
ที่จำเลยได้ใช้ในการซ่อน
Yes, but there's one thing that's been bothering me.
ตัวนั่นเหรอ ใช่ครับ แต่ ผมว่ามีบาง
If the defendant really was hiding in this bag, then
อย่างนะ ว่าเขาจะเข้าไปในถุง นั่น
how did he tie the knot from the outside of the bag?
แต่เขา จะมัดถุงข้างนอกจากนั้นได้ยังไง
What?
What
If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
มันเป็นเรื่องที่ ยาก มากๆในการมัดถุงจากข้างนอกเนี่ย
But then, how did he do it?
งั้น ใครเป็นคนทำเหรอ
It's simple.
มันง่ายมาก เขาไม่ได้ทำฮะ
He didn't. What
นี่แก พูดอะไรเนี่ย
are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all.
ผมได้คุย กับจำเลย กับผมแล้วว่าเขาไม่ได้ไปซ่อนตัวอยู่ข้าง ใน เขาถูกมัดไว้
He was stuffed in there by this very witness!
โดยพยานคนนี้นี่แหละ
What?
ฮะ
As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
จะมีการตรวจ ใบ ในจากหมอนะครับ
While he was in the bag, he was unconscious.
เขาหมด สติอยู่ เพราะ ถูกหมดสติอยู่ในถุงนะฮะนี่
This is absurd.
มันบ้าไป แล้ว
The witness was attempting to dispose of the body.
จริงๆแล้วเขาเป็น เหยื่อ
He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank.
และเขา ก็โดน จับเข้าไปใน ถุงนั่น
When the witness and his partner passed the bag,
เมื่อ พยานเนี่ยเขา ได้ร่วมเข้าหัวเพื่อโน้มน้าวในการ
he convinced his partner to throw the bag in with the others. But why would he do that?
โยนถุงนั่นไป แล้วเขาจะทำอย่างนั้นไป
Why, to dispose of the body, of course.
ทำไมล่ะทำไม นั่นเหรอเพื่อเขาจะซ่อน ศพยังไงเล่า
There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found.
ในนั้นน่ะ มันมีเงินในถุงนั่นน่ะ ใน ธนาคารอยู่หลายร้อยเลย
But unfortunately for the witness,
แต่น่า เสียดายเพราะพยานนั่น
his victim woke up and tried to escape from his tomb.
เนี่ย เหยื่อเนี่ยเขาได้ตื่น ขึ้นมาเพื่อพยายาม
He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over.
ที่จะหลบหนี แต่เขาก็ถูกจับกุม
But it's come back to haunt him now.
และเขาได้กลับมาเพื่อจะจัดการแก
You
นี่คุณทำไม่ ได้นี่มันเกิดขึ้นอะไรกับฉันเนี่ย
can't be happening to me!
<laughs>
Well, that certainly was an interesting trial.
นั่นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลย ทีเดียว
However, I am now ready to deliver my verdict.
แต่ตอนนี้ ฉันพร้อมที่จะประกาศ
I find the defendant, Henry Stickmin,
ตัดสินคดี แล้ว นั้นเฮนรี่สติ๊กมินนั้นไม่ผิดนะครับ ออกมาละ อะไรอ่ะยิ้มอย่างงี้ <laughs> มันก็จะไปปล้นต่อเนี่ยเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย มันสั้นอ่ะ แต่มันก็ได้ชักจบง่ายอยู่นะแต่ละอัน โอเคไปกลับไปที่แมปเหมือนเดิมเหลืออันสุดท้าย ขุดดินครับ ว้า แม่งล่วงไปเลย ต่อไปเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือ Opacitator มันคืออะไรวะ นายแค่ขยับปุ่มที่มันเป็นสไลด์สีฟ้านั่น นายจะสามารถทะลุมิติได้ What the fuck ข้ามเลยแล้วกัน มันจะทะลุไปยังไงวะ โอ้ มันทะลุไปอย่างนี้เลยเหรอ เชี่ยอย่างเจ๋ง ลงไปข้างล่าง เอ้ยเชี่ยไม่เจ๋งละ ไอ้เชี่ยไม่ลงไปถึงแกนโลก What the fuck <laughs> ต่อไปเลือกโคบราแฉลง ว้า เอ้า เฟลไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่เฟล โอเคไป นึกว่าเฟลมันต้องวิ่งหนี เอ้ย อะไรอ่ะ กดเหรอ โอเค โอ้ ตายหาละ ทำไงเนี่ย อันนี้ เอ้า ไอ้ชิแม่งลื่น <laughs> เอาใหม่ใหม่ใหม่ ได้กี่เม็ดเลย เอาละฮะ เกิดอะไรขึ้น Get ready กูต้องกดใช่ไหม เหมือนจะจำได้ ผมจำได้ มันต้องมีให้กด มา กดรอไปเลย นี่ อ๋อ กูเป็นนีโอ ลมเดอะแมทริก 7K ว้า เฮ้ย เชี่ยมือสั่น ปิ้ว เอ้ย What the fuck มันก็ออกมาให้ชื่อดิ เรียบร้อย เชี่ยโคตรเท่ Max Art Boss All เย็ดเคอย่างเฟี้ยว โอเค ต่อไปเป็นอะไรฉากจบของเราครบแล้วฮะ 3 อัน โอเค เราจะกลับไปที่ไหนเนี่ย เมนูแล้วกัน ก็ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย เป็น Stealing the Diamond นะฮะ ก็คือการขโมยเพชรนั่นเอง ก็จะเป็น part ต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมมากเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะมาเล่นให้ดูกันอีกนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย